อ๋อหน้านี่ค่ะ ดูความใหญ่เขานี่มืออ้วนๆเลยนะ ใหญ่มากค่ะ ใช้กุ้งไซส์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ หน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Pacific Park ศรีราชานะคะได้ค่ะว่ามีร้านคันเซซูชิค่ะ มาเปิดที่นี่นะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เข้าทางนี้ได้เลยจ้า ค่ะ มาถึงข้างหน้าแล้วเราเดินลงบันไดไปชั้น บี นะคะ ถ้าเราเดินมาทางนี้นะคะ ร้านคันเซซูชินะคะ จะอยู่ข้างๆแบล็คแคนยอนเลยค่ะ ในห้างนี้นะคะ ก็จะมีร้านซูชินะคะ เพียงหนึ่งร้านเท่านั้นนะคะ ก็คือร้านคันเซซูชิของเรานี่เองนี่ค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านคันเซซูชินะคะ สาขาแปซิฟิกพาร์คศรีราชานะคะ ชั้น บี เลยค่ะ หาได้ไม่ยากนะคะ เดินจะเข้ามาจากหน้าห้างเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย ทีนี้เรามาดูหน้าซูชิกันเลยค่ะ โปรโมชั่นของร้านนะคะก็คือ สิบ ฟรีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ชอบทานแซลมอนนะคะ หก ฟรีหนึ่ง สิบ ฟรีสองเลยค่ะ นี่ค่ะข้างหน้าเซลชีนะคะ แล้วก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอนิกิรินะคะ ข้าวตัวนี้นะคะ เป็นเมนูหลักของทางร้านเลยไม่มีใครมีแน่นอนค่ะ คือข้าวเนี่ยจะผสมด้วยแซลมอนไข่หวานแล้วก็ปูอัดนะคะ หมักด้วยซอสโชยุของเราแล้วก็สูตรพิเศษของเราเลยนะคะ ดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไข่ปลาแซลมอนนะคะ แซลมอน หลาย ๆ อย่างนะคะ ส่วนแซลมอน burn เนี่ยค่ะ จะมีหลายซอสมากเลยค่ะ หน้า burn ปลาปลาแซลมอนของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลากหลายซอสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดนะคะ น้ำ spicy ชีสเทริยากิ แล้วก็หม่าล่านะคะ แล้วก็จะมีสามสหายด้วยค่ะ สามสหายของเราก็คือจะมีซอสเทริยากิ น้ำสลัด แล้วก็ spicy นะคะค่ะแบบนี้เลย อันนี้เป็นหน้าบาร์บีคิวนะคะด้วยเลมอน ยำสาหร่ายพวกไข่กุ้งส้มเนี่ยเราก็ขายแบบพิเศษเลยนะคะเฉพาะของคันเซซูชิเลยค่ะ ไข่หวานนะคะของเรานะคะทอดเองทุกวันค่ะทุกเช้านะคะเราจะมีการทอดเองไม่มีแช่ฟรีซแน่นอนค่ะไข่หวานเนี่ยคุณจะได้ทานสดๆต่อวันต่อวันเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่มีแล้วนะคะปลาแซลมอนของเรานะคะเป็นแซลมอนนอร์เวย์แท้ๆเลยค่ะไม่ใช่ของชาวแน่นอนนะคะ รับใหม่ทุกวันนะคะด้านนี้นะคะก็จะเป็น shelf ที่เขาทำอันนี้เป็นแซลมอนอยู่ในแตงกวาญี่ปุ่นนะคะเป็นน้ำน้ำซีฟู้ดนะคะมีความแซ่บมากเพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยเราปั่นวันต่อวันและใช้น้ำมะนาวแท้แน่นอนค่ะรับรองรสชาติแซ่บถึงใจแน่นอนนะคะ ดูได้อันนี้สามารถ ยก shelf ไปได้เลยนะคะถ้าเกิดลูกค้าแบบอยากทานทั้งหมดที่มีอยู่เราก็สามารถยกไปที่โต๊ะเราได้เลยนะคะมีที่นั่งทานให้สะดวกสบายนะคะ หลายๆอย่างเลยนี่เป็นข้าวหมักนะคะสามารถมาทานกับ พวกยำพวกแซลมอนอะไรอย่างงี้ด้วยด้วยอันนี้เป็นแซลมอนดองนะคะ นี่ค่ะทำใหม่ทุกวันนะคะเราจะไม่ได้หมักค้างคืนนะคะรับรองได้ความสดใหม่ของปลาแล้วก็น้ำดองซีอิ๊วด้วยค่ะส่วนยำแซลมอนนะคะก็เหมือนกันค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเองทุกวันนะคะเมนูทานเล่นนะคะหรือว่าเครื่องเคียงเนี่ยก็จะมีไข่กุ้งส้มใส่กระปุกไว้ให้เลยนะคะเราสามารถหยิบออกมาได้เลยไข่กุ้งส้มยำสาหร่ายนะคะขิงดองนะคะแล้วก็จะเป็นกิมจินะคะ พวกนี้เราสามารถหยิบไปวางที่โต๊ะแล้วทานได้เลยนะคะส่วนเครื่องดื่มก็จะมีบริการลูกค้านะคะน้ำแข็งมีให้ด้วยนะคะสามารถนั่งทานที่ร้านได้เลยสะดวกสบายทุกอย่างเลยค่ะ เกิดว่าหน้าไหน ไม่มีสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับน้องๆในร้านได้นะคะ ว่าจะรับหน้าอะไรดีนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นหอยเป๋าฮื้อเนี่ยอร่อยมากค่ะ รสชาติจะซ่าติดปลายลิ้นนิดนึงนะคะ มีประโยชน์สำหรับผู้หญิงมากเลย หอยลายกิมจิก็น้ำกิมจินี่หอมค่ะ แล้วก็ออกหวานๆซ่าๆนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านนะคะ ก็จะชอบพวกหน้า burn มากเลย เพราะว่าซอสของร้านเราอะค่ะ มีความหลากหลาย แล้วก็มีความเป็น signature ตรงที่ว่าสูตรของเราเองคิดค้นเองไม่ได้เอาของใครมาแน่นอนค่ะค่ะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เราก็ให้ดูซูชิหน้าร้านมาแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราสามารถให้ทางร้านนะคะ จัดเป็นเซตแบบนี้ได้เลยนะคะ เซตตอนนี้นะคะ ก็คือโปรโมชั่นของแซลมอนนะคะ หก ชิ้นฟรี หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ สิบ ชิ้นฟรี สอง ชิ้นนะคะ จำนวนแซลมอนอันนี้นะคะ ก็จะได้ถึงเซตเลย หก ฟรี หนึ่ง นะคะ จัดมาเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพวกนี้จะเป็น signature ของที่ร้านเลยนะคะ นี่จะเป็นแซลมอนดองนะคะ นี่ค่ะ จัดใส่จานมา แล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งม่อนนะคะอันนี้จะเป็นสี่สหายนะคะ แต่ตอนนี้ทูน่าหมดนะ ทางร้านก็เลยจัดเป็นแซลมอนมาให้เรานะคะ ปกติก็จะเป็นทูน่าแซลมอน หอยเชลล์แล้วก็ปูอัดนะคะ สี่สหายสั่งสามารถสั่งทานร้านนั่งทานได้เลยนะคะ หรือจะนำกลับบ้านก็ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ก็จะอันนี้เป็นข้าวนะคะ ที่ทานกับแซลมอนดองซีอิ๊วนะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็นกระปุกอย่างที่เราให้เห็นในตู้เย็นเมื่อกี้นะคะ ก็จะมียำสาหร่าย ไข่กุ้งส้ม ขิงดอง แล้วก็กิมจินะคะ ในราคากระปุกละสี่สิบห้าบาทนะคะ มีขิงดองนะคะ กระปุกละสามสิบเป็นกระปุกใหญ่ แต่ถ้าเป็นกระปุกเล็กนะคะ ก็จะสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อไฟนะคะ ชาบูนะคะ ก็จะเป็นในราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ในหม้อนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ มีปูอัด มีลูกชิ้น มีเส้นปลาเส้นด้วยนะคะ จะมาชิมของคันเซให้ดู รสชาติเป็นไง ก่อนอื่นเลยค่ะ สาหร่ายงำเอาข้าวนะคะคีบข้าวนิดนึง ว้าย <laughs> นิดนึงเนาะ อ่ะ คีบใส่ไป ไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็หน่อ เออ จิ้ม วางราดหน่อย นิดนึงนะคะ เพื่อความแซ่บ มา อ๋อนะ นี่ค่ะ อืม ปลาสดมากค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ สดจริงๆค่ะ เพราะว่า ปลาเขารับมาใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็ น้ำดองซีอิ๊วเนี่ยก็จะมีความหอมหวาน หวานนำเค็มตามนะคะ นิดๆ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่หืมแซ่บมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมะนาวมาก เพราะเขาใช้มะนาวแท้ๆเลยนะคะ กุ้งม่อนนะคะ ให้ลูกค้าดูนี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ หืม คีบลำบากนิดนึงเนาะ นี่แซลมอนนะคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย อย่างนี้นะ กุ้งก็ ตัวใหญ่มาก เห็นไหมคะ โต ดูความใหญ่เขานี่มืออ้วนๆเลยนะ ใหญ่มากค่ะ ใช้กุ้งไซส์นี้นะคะ ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ เพราะว่าตะเกียบไม่น่าจะคีบหมด นี่คำใหญ่ๆ นี้เลยนะคะ อือหือ เนื้อกุ้ง มีความ กรอบและหวานมากค่ะ เนื้อปลาก็ฉ่ำนะคะ สดค่ะ ไม่มีความคาวเลยล้างกุ้งได้ดีมากค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเนี่ยสามารถสั่งได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิมจิเนาะ เป็นสูตรของที่ร้านคันเซโดยเฉพาะเลยนะคะ หาทานแบบนี้ที่อื่นไม่ได้นะ เป็นสูตรเฉพาะเลยค่ะ มีความฉ่ำ คือผักของเราเนี่ย นี่ค่ะ ลองดูรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆนะคะ จะไม่แบบว่าไม่ออกเค็ม บางที่ที่บางที่เนี่ย กิมจิของเขาจะมีรสชาติเค็ม แต่ของเราจะมีเปรี้ยวหวานนำนะคะ ส่วนยำสาหร่ายของเราก็ได้รสชาติสามรสเลยค่ะ ก็คือเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แต่ก็จะไม่ได้เค็มหมด มีเผ็ดนิดๆติดปลายลิ้นนะคะ เด็กสามารถทานได้นะคะ ขิงดองก็เหมือนกันค่ะ จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ พวกนี้แก้เลี่ยนกับปลาพวกนี้ได้เป็นอย่างดีเลย อ่า อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีสหายนะคะ แต่วันนี้ เรามาทางร้านขายทูน่าหมดเนาะ ทูน่าขายดีค่ะ ก็จะเหลือเขาก็จะเป็นทดแทนมาเป็นแซลมอนให้เรานะคะ เนื้อปลานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีความใหม่ ได้จุกๆอย่างนี้เลยนะ เราสามารถสั่งให้ทางร้าน
นะคะ
เอามาเสิร์ฟกับเราแบบนี้ได้เลยนะคะ ให้น้องที่หน้าร้านนะคะทำวางบนเชลฟ์เพื่อเราเอามาไว้เช็คอินถ่ายรูปลง story ของเราเนี่ยมีความสวยงามน่ารักเขาจะจัดมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ หรือท่านใดต้องการแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแจ้งทางน้องได้เลยนะคะ เราแค่เลือกชิ้นไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าที่หน่อยนำเสนอก็ได้ อาจจะเป็นซูชิตัวอื่นก็ได้ แต่สามารถวางอย่างนี้ได้หมดในหม้อนะคะ
เลยนะคะ
นี่ก็จะมีปลาเส้นนะคะ อันนี้เป็นปลาเส้นนะคะ ไม่ใช่เส้นอูด้งเนาะ แล้วก็จะมีปูอัดนะคะ มีปูอัด มีลูกชิ้นปูอัดเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูอยู่ด้านในนะคะ ห่อด้วยกะหล่ำ อันนี้เป็นชีสอยู่ด้านในนะคะ ลูกชิ้นปลา มีสองแบบนะคะ แล้วก็จะมีหมูค่ะ หมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอามาซ้อนกันอยู่เนาะ ค่อนข้างหลายชิ้นอยู่นะคะ นี่ ว้าว อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้แบบนี้เลยนะคะ ในเซต สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ทานคนเดียวไม่หมดแน่นอนค่ะ เราต้องทานสองคนนะคะ หน่อยเป็นคนที่ชอบทานพวกนี้เราต้องดมก่อนค่ะ ดมก่อนว่ามันมีกลิ่นหอมอะไรบ้างนะคะ อืม กลิ่นเหมือนซุปน้ำดำอะค่ะ หอม มีความหอมขึ้นเลย เนาะ เขาไม่ใช้น้ำแล้วใส่ซีอิ๊วแน่นอนค่ะ หอมมาก เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันเนาะ อืม รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ก็จะมีความหวาน หวานนำนะคะ เค็มตาม น้ำซุปของเขาเนี่ยเข้มข้นมาก ก็คือไปทานที่อื่นก็ยังแบบว่าจะจืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้มข้นแน่นอนค่ะ รับรองทานแล้วติดใจแน่นอนค่ะ ลองมาเปิดใจกันที่คันเซซูชิสาขาแปซิฟิกพาร์คศรีราชาดูนะคะ จะได้แบบนี้เลยเนาะ รสชาติเหมือนกันทุกหม้อค่ะ กลมกล่อมอร่อย วัตถุดิบที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นเกรด เอ ทั้งหมดเลยเนาะ ทุก ทุกสาขาจะเหมือนกันนะคะ วัตถุดิบจะใช้วัตถุดิบเหมือนกันทุกสาขา ไม่ว่าคุณจะไปคันเซสาขาไหน ก็จะได้รับความอร่อยที่อยากบอกต่ออย่างแน่นอนค่ะ อืม อร่อย ปลาเส้นนี่ผสมแป้งน้อยมากนะคะ เพราะจะไม่ได้มีความเหนียวหนึบของแป้งเลยก็คือจะขาดง่ายนะคะ รับรองเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ และแวะมาบอกต่อความอร่อยของคันเซซูชิได้ด้วยค่ะ ทุกสาขาค่ะ เรามีมากกว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศค่ะ สามารถติดต่อได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือไปทางเพจที่คันเซซูชิเพจหลักของสาขาก็ได้ค่ะ วันนี้นำเสนอแค่นี้นะคะ หน่อยขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ คันเซซูชิ ความอร่อยที่อยากบอกต่อค่ะ